สวัสดีครับผมนอนนาเซ ชาแนลนะครับ ช่องเพื่อเกษตรกรนะครับ วันนี้ นอนนาเซ ชาแนลจะพาไปพบการ ผสม ยาน้ำยานะครับ จากคุณตากับตาชานะครับเนี่ยครับ
สารไล่แมลง
ไล่แมลงครับตาชานะครับ เป็นหมอดินครับ เป็นผู้ ที่มีความรู้เรื่องของเกษตรอินทรีย์ครับ อันนี้คือจะทำอะไรนะครับ สารฆ่าแมลง มีส่วนผสมอะไรบ้างครับตาชาครับ
สารไล่แมลงมันมีเหล้าขาว
เหล้าขาวนี้40 ดีกรี
40 ดีกรี
ประมาณเท่าไหร่
2 แก้ว
2 แก้วครับผม
เทลง
นะครับเหล้าขาว2 แก้วนี่คือ
ผสม
สารที่เป็นสารที่ไม่มีพิษกับคนนะครับแต่เป็นพิษกับแมลงนะครับ
1 แก้ว
เอาลงไป1 แก้วแล้วครับ เหล้าขาว40 ดีกรีครับ สารตั้งต้นชั้นดี ครับ
2 แก้ว
2 แก้ว มีอะไรครับผม
น้ำส้ม
น้ำส้มสายชูครับ
น้ำส้ม1 แก้ว
น้ำส้มสายชู1 แก้วครับนี่ครับมีที่ร้านตลาดทั่วไปครับ น้ำส้มสายชูครับ
มันจะไม่เปิดเลยตัวนี้
ครับ ก็เป็นการ ผสมเพื่อทำ น้ำยาฆ่าแมลงนะครับ วัชพืชต่างๆนะครับ นี่คือ น้ำยาที่เราหาได้เป็น เขาเรียกภูมิปัญญาของเกษตรอินทรีย์ครับ นะเป็นน้ำยาที่เราหาง่ายๆครับ สารส้มก็1 แก้วนะครับสารส้มนั้น1 แก้ว ครับ อันนี้คือคุณตาชาครับหมอดินของตำบลสวัสดิ์อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรครับ ถ้าสนใจสูตรก็ทัก inbox มานะครับ
น้ำส้ม 5%
ครับน้ำส้ม 5%
ไม่ใส่หัวมันต้องไม่ต้องใส่หัวอันเชื้อมันเลย
ครับ มีอะไรอีกครับ
ตัวนี้
อันนี้
EM
EM ที่หมักไว้นะครับ EM EM นี่ใส่เท่าไหร่ครับ
ก็ใส่1 แก้ว
โอ้1 แก้วเหมือนกันครับ EM 1 แก้วส่วนผสม เราใช้เวลาหมักนี่นานขนาดไหนครับ น้ำยาตัวนี้ครับ
24 ชั่วโมงก็ใช้ได้เลย
ใช้ได้เราฉีดพ่นใส่พวกแมลงพวกอะไรที่เป็นศัตรูพืชใช่ไหม
แมลงมันจะ ตายเลย
โอ้ นี่มีอะไรครับไอ้ที่ดำๆนี่
ยังมีกากน้ำตาล
กากน้ำตาลอีก
1 แก้ว
กากน้ำตาลอีก1 แก้วครับ เราใช้เวลาหมักอยู่24 ชั่วโมงครับ ก็จะเอาไปฉีดพ่นแล้วก็ไม่เป็นอันตรายกับผู้ฉีดนะครับ อันนี้เป็น วิธีคิดของ เกษตรอินทรีย์ครับกลุ่มเกษตรอินทรีย์ของ
ผสมให้มันเข้ากัน
ตาชาครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน นะครับถ้าท่านดูแล้วไม่ชัดเจนครับ
เอามือคนก็ได้มัน ไม่มีภัยไม่มีอันตราย
ก็เข้ามาดูได้อีกรอบนะครับเอามือคนได้ครับ
กับคนเลย
เพราะว่า เหล้าขาวก็เราก็ดื่มกินอยู่แล้วครับน้ำส้มสายชูเราก็กินอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ EM แล้วก็กากอ้อยนะครับที่ผสมมา ใช้เวลาหมัก24 ชั่วโมงครับ
24 ชั่วโมงก็ใช้ได้เลย
เดี๋ยวเราจะติดตามคลิปต่อไปในเรื่องการเอามาพ่นฆ่า พวกแมลงต่างๆฆ่าศัตรูพืชต่างๆนะครับ เรานะครับ นี่ครับ ดูขอดูใกล้ๆนี่ครับ
ล้างมือก่อนเดี๋ยวกรอกใส่
ดูน้ำครับ เข้มข้นเลยครับน้ำครับ เข้มข้นนะครับ แล้วก็กรอกใส่ขวดไว้
กรอกใส่ขวดไว้เลย
ครับ ขวดหนึ่งนี่ฉีดพ่นได้เยอะไหมครับ ขวดใหญ่ๆนี่ผสมน้ำฉีดได้เยอะไหมครับ
ผสมน้ำอันแก้ว
20 ลิตร ต่อหนึ่งแก้ว
ครับ
หนึ่งช้อน
น้ำ
ต่อน้ำ20 ลิตร
โอ้โหได้เยอะอยู่ ช้อนก็นิดเดียว โอ้โหยังแสดงว่าขวดหนึ่งนี่ใช้ได้เยอะ
ช้อนแกงนะครับช้อนแกงนะ
แสดงว่าขวดหนึ่งนี่ใช้ได้เยอะมาก
ใส่ได้เยอะ
ขวด ขนาด 1.5 ลิตรเนี่ยก็ถือว่าโอ้หมักทีเดียวใช้ได้นาน ฆ่าพวกแมลงนี่เป็นแมลงแบบไหนครับแมลงเพี้ยแมลงอะไรครับผมตาชาครับ ฆ่าแมลงชนิดไหนพวกฆ่าได้พวกบ้งพวกหนอนได้หมดไหมครับ
ฆ่าแมลง ฆ่า หนอนได้แมลง
โอ้ ครับลองดูครับนี่สูตรครับง่ายๆครับสูตรง่ายๆเราดูในตลาดบางคนก็ไม่ต้องการที่จะฉีดพวกสารเคมีใส่กับพืชของพวกเราที่จะกิน ก็เปลี่ยนเป็นการใช้วิธีนะครับการผสมแบบนี้แบบตาชานี่ครับที่ทำไว้ ลองดูครับแล้วก็เรามาดูผลว่า เมื่อครบ24 ชั่วโมงแล้วเอาไปฉีดพ่นนะครับจะ วัชพืชหรือว่าศัตรูพืชพวกนี้จะตายไหม พวก หนอนพวกอะไรจะตายหรือเปล่า
หนอนเพลี้ย
จะเพี้ยจะอยู่จะกิน
มันตายไปเลย
พืชผักอยู่ไหม ครับ ครับ ครับก็นี่แหละครับ เป็นการเขาเรียกว่าน้ำหมัก กำจัดศัตรูพืชเนาะน้ำหมัก
น้ำหมักชีวภาพ
ชีวภาพนะครับ
กำจัด
ต้องยังไม่มีชื่อเนาะยัง
แมลง กำจัดแมลง
เป็นน้ำหมักเฉพาะสูตรของตาชาครับ <laughs> ชื่อว่าน้ำหมักตาชาแล้วกัน
กำจัดแมลงกำจัดแมลง
ครับ ครับผม
หนอน
ครับ
เพลี้ย ใช้ได้หมดเลย
ครับผม ครับยอดเยี่ยมเลยครับ1 ขวดครับ
ปิดฝา
ครับก็เรียบร้อยครับนี่ครับ
ไว้เอาไว้
24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมงก็ใช้ได้เลย
อ๋อครับ โอเคครับขอบคุณผู้ติดตามครับกับดูติดตามของตาชาครับหมอดินชาวบ้าน และก็ช่องนอนนาเซ ชาแนลครับ
สุดยอดเลย
ครับผม ขอบคุณผู้ติดตามครับกดไลค์กดแชร์ครับแล้วก็ สอบถามข้อมูลก็ทักมาที่เพจ หรือว่า YouTube นะครับช่องนอนนาชาแนลครับขอบคุณครับ